สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้มารีวิว ของสะสมหรืออะไรกันนะครับ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ กล่องของของสะสมนั่นแหละ มันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่คนค่อนข้างจะมีคำถามกันบ่อย มากๆ แล้วก็ คิดว่าหลายคนก็พอรู้แล้ว แล้วก็หลายคนก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับ สติกเกอร์แมวนะครับว่ามันคืออะไร ทำไมถึงมีหลายสี แล้วก็ สีไหนดีที่สุดอะไรยังไงนะครับ เราก็จะมาเริ่มว่าแมวคืออะไรนะครับ แมวถ้าที่เห็นก็คือมันจะเป็นสติกเกอร์ที่แปะตรงกล่องนะครับ เวลาซื้อขายกันบางคนก็จะเรียกเป็นล็อตแมวทอง แมวเงิน แมวส้ม แมวเขียว แมวแดง เต็มไปหมด แล้ว เราควรซื้ออันไหนล่ะ อันนี้คือคำถาม ฉะนั้นเริ่มแรกเราต้องรู้ก่อนว่าทำไมต้องเป็นแมวนะครับ แมวมันหมายถึงมันเป็นสัญลักษณ์ของ ค่ายทำแอนิเมชันของโตเอะ ซึ่งหมายถึงว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของ แอนิเมะของเรื่องนั้นๆนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นเรื่อง Dragon Ball One Piece Saint Seiya Slam Dunk Digimon Sailor Moon อ่าหมัดดาวเหนือ Dragon Quest อื่นๆอีกที่ค่ายโตเอะแอนิเมชันเป็นคนทำ ฉะนั้นสติกเกอร์ตรงนี้ก็จะแปะตามเรื่องของค่ายแอนิเมชันที่ผลิตนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน ก็เริ่มจากเรื่องของ Dragon Ball ก่อนเลยนะครับ ถ้านี่ดูตรงสติกเกอร์นะครับ มันจะเป็นแมว ซึ่งอันนี้เป็นแมวส้มใช่ไหม เก็บไว้ก่อนว่าทำไมต้องเป็นแมวส้ม แล้วก็เป็น One Piece นี่ Dragon Ball กับ One Piece ก็จะเป็น โตเอะเหมือนกัน ฉะนั้นก็จะเป็นแมว ซึ่งอันนี้เขาจะเรียกกันว่าเป็นแมวทองนะครับ สีก็จะแบบ ก็เหมือนสีทองนั่นแหละ แต่ถ้ามาดูตรงนี้นี่ เรื่องนารูโตะครับ อันนี้ก็คือเป็นอาจารย์คาคาชิ สติกเกอร์ก็จะต่างแหละ มันจะไม่ใช่แมว มันจะเป็น ค่ายที่ทำแอนิเมชันหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ ต่อมาก็เป็นเรื่อง My Hero Academia All Might สันติภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โลโก้ของโตโฮ จะไม่ใช่โตเอะเห็นไหม ต่อมาคำถามก็คือถ้าเป็นงานแกรนดิสต้าเนี่ยแล้วเป็นเรื่องดราก้อนบอล แสดงว่าสติกเกอร์ต้องเป็นสีเดียวกันหมดไหมอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ใช่นะครับ สติกเกอร์นี่ก็จะหมายถึง ล็อตของตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็จะมี Japan ฮ่องกง ไทยนะครับ ไทยเราจะเรียกเป็น lot dt เพราะว่า Dream Toy ก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของประเทศไทยหลักๆนะครับ ก็จะมี คนอื่นเป็นรายย่อยบ้าง ฉะนั้นแปลว่าแต่ละสติกเกอร์แต่ละสีก็จะบ่งบอกถึงล็อตของตัวแทนจำหน่ายแต่ละประเทศ ซึ่งมุมผมผมมองว่ามันคล้ายๆ คิว ซี ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า โมเดลที่ผลิตอ่ะไม่ได้ผลิต ตามในแต่ละประเทศนะครับ มันผลิต จากโรงงานเดียวกันก็คือจากประเทศจีน แล้วก็พอผลิตเสร็จเนี่ยก็จะส่งไปตามล็อตล็อตตามสติ๊กเกอร์นั่นแหละ พวกที่รับไปต่อก็คือเหมือนเป็นแบบตรวจคุณภาพ เช็คของแล้วก็ confirm ว่าพร้อมจำหน่าย แล้วสีไหนคือประเทศอะไรนะครับ อ่าถ้าพูดถึงสีทอง เมื่อกี้มีสีทองนะ เดี๋ยวหยิบสีทองมาก่อน อันนี้ก็ได้ นี่ ถ้าอันนี้คืองานเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นคนละตัวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับ ซึ่งสีทอง จะเป็นล็อต Japan หรือว่าล็อต JP นั่นเอง วิธีสังเกตสติกเกอร์ของล็อต Japan ครับ คือล็อต Japan จะเป็นสติกเกอร์ที่ต่างกันค่อนข้างเยอะที่สุดละ ด้วยความว่ามันก็เป็น แอนิเมชันของประเทศเขาอะเนาะ ฉะนั้น มันก็จะมีแยกย่อยในตัวแทนจำหน่าย ซึ่ง อันนี้ผมไม่สามารถลงลึกได้ว่าสีไหนประมาณไหนคืออะไรยังไงนะครับ แต่ว่าวิธีสังเกตง่ายๆก็คือมันจะเป็นสีทอง แต่ถามว่ามันก็จะมีสีอื่นเหมือนกันที่ ไม่ใช่สีทองแต่ก็เป็นของค่าย Japan มาอย่างตัวนี้อย่างเช่น งานของ บี ดับเบิลยู เอฟ ซี เอ็กซ์ เอส เอ็ม เอฟ พี ตัวนี้นะครับ อ่าล็อตตรงนี้ก็จะเป็นแมวเงิน ซึ่งแมวเงินอันเนี้ยก็คือล็อต Japan เหมือนกัน พอมาถึงตรงนี้คนอาจจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า เอ้ย งั้นก็ยากแล้ว เพราะว่าสีทองไม่ได้เป็นว่าล็อต Japan นี่ อันนี้ก็ยังเป็นล็อต Japan เลย สีเงินรู้สึกว่าจะมีแค่ Japan เหมือนกัน อันนี้โชคดีหน่อย ฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นว่าถ้าเป็นเห็น แมวเงินก็คือล็อต Japan เหมือนกัน แต่วิธีสังเกตของงานเนี้ยจะต่างจาก งานพวกนี้เนาะ มันจะสังเกตง่ายหน่อย เพราะว่า ล็อต Japan เขาจะไม่ได้จำหน่ายงานเนี้ยแบบ ลงขายเลย เขาจะใส่ในตู้จับฉลากนะครับ แล้วก็มีให้เลือก สี่สีตรงนี้ อ่า อย่างเช่นอันนี้นี่ล็อต แมวส้ม แมวส้มคือล็อต dt นะครับ ก็คือของไทยน่าจะมีสติ๊กเกอร์เดียวนั่นแหละ เป็นสีส้ม อันนี้ก็คือเป็นล็อตไทย ล็อตดีมทอย ล็อตเดียวกัน อ่า เท่าที่เห็นเห็นไหม มันจะเป็นสีของ ตัวโกจิต้านะครับ จะไม่ใช่สีดำแบบกล่องนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นงานอื่นมันจะไม่ใช่แบบนี้ มันจะแยกตามสติ๊กเกอร์เหมือนเดิม ฉะนั้นนี้เราก็เก็บ ฉะนั้นที่พูดไปก็จะมีล็อต JP กับล็อต dt นะครับ เหลืออีกล็อตหนึ่งที่ เป็นล็อตของต่างประเทศนะครับ ก็คือล็อต HK ล็อตฮ่องกง ล็อตฮ่องกงผมแยกไม่ค่อยออกนะ แต่รู้สึกว่าจะมีประมาณสามสีสติ๊กเกอร์ในล็อตฮ่องกงก็คือมีสีเขียว หรือที่เรียกกันว่าแมวเขียว แมวเขียวผมมีไหมนะ อ่ะ นี่ไงแมวเขียว แมวเขียวอันนี้ก็คือเป็นฮ่องกง อย่างสีของล็อต HK จริงๆมันก็แยกตาม พื้นที่เนาะ ผม ใช้คำว่าพื้นที่ละกัน อย่าง HK รู้สึกจะเป็นไต้หวัน สีแดง เป็นฮ่องกง แล้วก็สีดำก็คือจีน ไชน่า แต่แมวดำจริงๆแล้ว ถ้าแบบว่าดูผ่านๆก็จะคล้ายๆกับแมวเงินเนาะเพราะว่าแมวเงินถึงมันจะเป็นสติ๊กเกอร์เงินแต่ว่าตัวแมวจะเป็นสีดำซึ่งอันนี้ก็จะสามารถแยกได้ว่าอันไหนเป็น JP กับ China นะครับ อ่าสรุปโดยคร่าวๆแบบง่ายๆก็คือ lot JP สีทองกับสีเงิน lot HK สีเขียวแดงดำ แล้วก็ lot dt สีส้ม ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเวลาซื้อขายนะครับ ทำไมเขาถึงต้องแจ้งว่าเป็นล็อตแมวทองแมวส้ม แมวเขียว งั้นก็แปลว่าแต่ละล็อตผลิตออกมาไม่เหมือนกันเหรอ ผมบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับคือแต่ละล็อตอะโมเดลเหมือนกันแต่ว่า เป็นความนิยมในตลาดซื้อขายแล้วกันหมายถึงว่าเวลามันเป็นสินค้าจาก แอนิเมชันญี่ปุ่นอะมันก็คือเหมือนเป็นของ ญี่ปุ่นก็คือ Japan ฉะนั้นเวลาเป็นสินค้าล็อต Japan มัน มันดูเป็น original กว่าอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็ ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ค่อนข้างได้รับชื่อเสียงของการ มี คุณภาพนะฮะ คนก็เลยคิดว่าล็อต Japan จะเป็นล็อตที่ตรวจ คิว ซี ค่อนข้างละเอียดมากที่สุด ผมมองว่าแต่ละประเทศก็มีพื้นฐานในการตรวจ คิว ซี เหมือนกันนั่นแหละฉะนั้นคุณภาพไม่ค่อยต่างกันมาก แต่อย่างที่บอกไปก็คือมันเป็นเพราะ เป็นโมเดลจากการ์ตูนญี่ปุ่น ความขึ้นชื่อของการ คิว ซี ของประเทศเขามันก็เลยได้รับความนิยม รองลงมาก็ ไม่อยากพูดเลยว่าอันไหนรองลงมาอะไรไงแต่ว่าจริงๆแล้ว lot HK กับ lot Dream Toy อะหลังๆในบ้านเรานะจะได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะ เท่าๆกันหมายถึงว่าราคาจะไม่ต่างอะไรมาก ราคาที่สูงที่สุดในเวลาสามล็อตก็คือล็อต Japan นะครับ ฉะนั้นหมายความว่าถ้าใครอยากซื้อแล้วเผื่อวันหนึ่งอยากขายนะครับ ตัวที่ราคาดีที่สุดก็จะเป็นสีทองล็อต Japan แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสแล้วก็แค่ซื้อมาสะสม ก็สามารถเลือกล็อตอื่นๆได้เพราะว่า โมเดลไม่ต่างกันนะครับ โอเคครับเราก็มาสรุปกันเนาะ ล็อตของแต่ละประเทศนะครับจากค่าย Toei Animation เนาะหมายความว่า ถ้าเราไปใช้วิธีการแยกสีแยกล็อตกับแอนิเมชันค่ายอื่นๆหรือการ์ตูนเรื่องอื่นๆนะ มันก็จะใช้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าอย่างเรื่อง My Hero เมื่อกี้นารูโตะอย่างเงี้ยสติ๊กเกอร์ก็จะไม่ใช่ของโตเอะไม่ใช่แมว ฉะนั้นล็อตแมวเนี่ยก็สามารถแยกได้แค่ในเรื่องของโตเอะแอนิเมชันนะครับ เรื่องอื่นก็ต้องใช้ ความจำหรือว่าความรู้อีกชุดหนึ่งในการแยกซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่ค่อย แม่นนะครับเรียกว่าไม่รู้เลยดีกว่า โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องของแมวนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยเพราะว่าผมมองว่าคนที่เลือกสะสมแต่ล็อต JP อย่างเงี้ยล็อตแมวทองก็ไม่ได้ผิดอะไรแล้วก็ คนที่เลือกสะสมล็อตอะไรก็ได้เงี้ยก็ไม่ผิดอะไร แต่เท่าที่เห็นผม ยกตัวอย่างให้ดูก็จะเห็นว่าผมก็ไม่ค่อยซีเรียสกับ ล็อตเนาะ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมจริงๆผมก็เลือก lot jp ก่อนนะถ้ามีสิทธิ์เลือก แต่ถ้าไม่มีสิทธิ์เลือกก็ไม่เป็นไรล็อตอื่นก็ได้ไม่ซีเรียสนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็มาดูกันว่าต่อไปจะมารีวิวหรือว่าพูดคุยอะไรกันอีกนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ